สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชา Physics 2 ทุกคนครับ ตัวอย่างที่ หกจุดหนึ่งสี่ นะครับเขาบอกว่ายิงเลเซอร์ของฮีเลียมนีออน ที่มีความยาวคลื่น หกร้อยสามสิบสองจุดแปด นาโนเมตรนะครับ ตกกระทบในแนวฉากบน grating ที่มีความหนาแน่น หกพัน เส้นต่อเซนติเมตรนะครับ จงหาขนาดมุมที่ทำให้เกิดการแทรกสอดแบบเสริมกัน ลำดับที่ หนึ่ง สอง และ สาม นะครับ ก็ขอให้หยุดคลิปไว้นะครับทำด้วยตนเอง แบบนั้นจะเรียนรู้ได้มากนะครับ ก่อนที่จะมาดูอาจารย์ทำนะครับ นิสิตครับโจทย์ข้อนี้นะถ้าจำสูตรได้ใช้สูตรเป็นเนี่ยทำไม่กี่บรรทัดก็ได้นะครับ แต่ว่าอาจารย์ก็ จำไม่เก่ง อาจารย์ก็เลยจะทบทวนแบบที่ ปรากฏการณ์เป็นปรากฏการณ์อะไรจำปรากฏการณ์นะครับโอเคปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นกับสลิตครับ สลิตก็ช่องแคบเยอะๆนะครับ เอ่อเขาเรียก getting getting นะครับ มีเหมือนช่องแคบเยอะๆแบบเนี้ยแบบที่อาจารย์ทำเนี่ยนะครับ แสงเดินทางมาแล้วก็ตกกระทบบนฉาก สมมุติว่านี่เป็นฉาก เป็นปรากฏการณ์แทรกสอดนะครับ บน ปรากฏการณ์แทรกสอดนะครับ หลักการที่เรา คือปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันก็จะเกิดการ แทรกสอดกันจนเกิดริ้ว ริ้วของการแทรกสอด สมมติอาจารย์มีเส้นกึ่งกลางนะครับ ริ้วของการแทรกสอดก็จะเกิดขึ้นแบบนี้ครับ เอา สูงหน่อย นี่นะครับ นี่ก็สมมาตรนะครับ นี่ปรากฏการณ์เป็นแบบนี้ แต่คงไม่เห็นเป็นกราฟแบบนี้นะ มันจะเป็นแถบมืดจับสว่างไง ถ้าวาดเป็นแถบก็จะเป็นเนี่ยแถบสว่าง เนี่ยแถบสว่าง จะเป็นแถบสว่างเนี่ยครับ อันนี้แถบมืด อันนี้ก็เป็นแถบสว่าง อันนี้ก็แถบสว่างกลางก็ใหญ่ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แถบสว่างอย่างเงี้ย อันนี้คือภาพที่ตกบนฉากก็จะเห็นเป็นอย่างนี้ นะครับ เงื่อนไขของการ เกิดการแทรกสอดแบบเสริมกันนะครับ ถ้าเป็นกรณีของ ช่องแคบคู่หรือเป็น grating เนี่ยก็หลักการเดียวกัน นั่นก็คือ d sin theta เท่ากับ m lambda นะครับ เมื่อ m เท่ากับ ศูนย์ บวกลบ หนึ่ง บวกลบ สอง มีสองข้างนะครับ ทางนี้ทางบวกนี้ทางลบ ใครจำได้ก็ไม่ต้องวาดภาพใช่ไหมก็ ลุยเลยใช่ไหมเพราะเขาถามหาอะไร เขาถามหา ขนาดของมุมที่ทำให้เกิดการแทรกสอด ถามหามุมที่เกิดการแทรกสอดก็คือถามหาตรงนี้ครับ มุมนี้เท่ากับเท่าไหร่ เนี่ยเซตาเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ก็ เงื่อนไขของเราที่เราเรียนจากคลิปที่อาจารย์สอนไปก็นี่เลย ก็ลุยเลยครับ ก็แทนหาแค่สักค่าเซตาออกมา นั่นก็คือ ไซน์เซตาเท่ากับ m lambda ส่วน d ใช่ไหมครับ โดยที่โจทย์ให้ความหนาแน่นมา เราก็ต้องรู้นะว่าเนี่ยเขาให้เขาให้ d ใหญ่มา แล้วเราก็ต้องรู้ด้วยว่าไอ้ d ใหญ่เนี่ยก็คือหนึ่งส่วน d เล็กนั่นแหละ อันนี้ก็ต้องจำได้นะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็ต้องค่อยๆคิดว่า d ใหญ่คือความหนาแน่นเส้นต่อเซน เพราะฉะนั้นถ้าเอา d มาหาร เอา d ใหญ่ไปหารเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ d เล็กออกมา เห็นไหมหนึ่งส่วน d ใหญ่ก็เท่ากับ d เล็ก เพราะฉะนั้นกราฟนี้ไอ้สมการนี้ก็จะได้เป็น m lambda d เท่ากับ sin เซตา เซตาก็คือ arc sin ของ m lambda d นั่นเองครับ สูตรก็มีเท่านี้ อย่างที่อาจารย์บอกว่าไม่ต้องวาดภาพมันก็ได้ครับ ใช้แทนสูตรนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจำตรงนี้ไม่ได้นะครับนิสิตก็ต้องมาทำแบบอาจารย์นี้ครับ แสงออกจากนี่ มาแทรกสอด แบบเสริมกัน ก็ต้องมานี้ใช่ไหมครับ กับเส้นนี้ เสริมกับเส้นนี้นะครับ ความแตกต่างระยะสองเส้นเนี่ย มันจะต้องเป็นจำนวนเต็ม ความแตกต่างหมายความว่า นะครับผลต่างระหว่างทางเดินสองเส้นเนี่ย ซึ่งตรงนี้เป็นเซตาตรงนี้ก็เป็นเซตาด้วย เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นเซตาด้วยเพราะตรงนี้ก็เป็น ตรงเนี้ย เป็น d sin เซตา ตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยเส้นทางเดินยาวเท่ากัน ตรงนี้ต้องเป็นจำนวนเต็มมันถึงจะเสริมกันโอเคไหมครับ อันเนี้ยก็คือ m lambda ทุกอันนะครับ ถ้านิสิตถ้าลากมา มาเสริม แสงออกจากช่องนี้ก็มาเสริม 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 นะครับ นิสิตถ้าลากยาวก็จะเห็นนี่นะครับ นี่ก็ d sin เซตา d sin เซตาเหมือนกัน นะครับ d sin เซตาเหมือนกัน นะครับประมาณนี้ เซตามันก็ลากถ้าลากยาวก็จะอย่างนี้เลยครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยที่ซึ่งอาจารย์ก็ได้พิสูจน์ให้ดูไปแล้วล่ะ แต่เงื่อนไขสำคัญก็คือ d sin เซตาเท่ากับ m lambda ก็ได้มาซึ่งสูตรนี้ก็มาแทนค่าตอบเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ให้ lambda เท่ากับ หกร้อยสามสิบสองจุดแปด แล้วก็ d ใหญ่เท่ากับ หกพัน เส้นต่อเซนนะครับ เรามาดู เซตาหนึ่ง เซตาหนึ่งก็คือมุมเงยที่หนึ่งให้ m เท่ากับหนึ่งนั่นแหละนะครับ m เท่ากับหนึ่งก็จะได้เซตาเท่ากับหนึ่งก็จะเป็น arc sin ลบหนึ่ง เป็น lambda คูณกับ d นะครับ ก็คือ arc sin ของ หกร้อยสามสิบสองจุดแปด คูณ สิบกำลังลบ ลบ ลบเก้านาโนเมตรนะครับ คูณกับ D ก็คือ หกพัน หกพัน เนี่ยนิสิตต้องดูให้ดีนะ หกพัน เนี่ยเป็น หกพัน ต่อเซนติเมตรนะครับ ต่อเซนติเมตรนะครับ เพราะเซนติเมตรเนี่ยถ้าเราจะทำเป็นเมตรเราก็ต้องเอาเอาเมตรขึ้นไปคูณเอาหนึ่งไปคูณแบบนี้ แล้วก็แปลงตัวนี้เป็นเซนก็คือ หนึ่งร้อยใช่ไหมหนึ่งร้อยเซนเป็นหนึ่งเมตรนะ เพราะเซนตัวนี้ตัดเซนตัวนี้ก็เหลือต่อเมตรละโอเคใช้ได้ละ นะครับแสดงว่า ไอ้หกพันนี้ก็คูณหนึ่งร้อยเข้าไปอีกนะครับ โอเคไหม อาจารย์ก็คูณเครื่องคิดเลขมาเลยครับตอนนี้ หกสามสองจุดแปด คูณ หก ศูนย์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 คูณร้อยด้วยนะครับสามร้อยเจ็ดสิบเก้าล้าน ปากกาแดงได้เปรียบนะครับ สามเจ็ดเก้าหกแปดศูนย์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  คูณสิบกำลังลบเก้าแล้วก็นับย้อนหลังกลับมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ้อ ก็ประมาณ ศูนย์จุดสามแปด นะครับ ศูนย์จุดสามแปด อาร์คไซน์ของ ศูนย์จุดสามแปด จุดสามแปด อาร์คไซน์ ยี่สิบสองจุดสามสาม ครับนิสิต อันนี้คือตอบครับอันแรก ต่อไปเซตาสอง ไม่ไม่ยากแล้วคราวนี้ ก็แค่เอาสองคูณเข้าไปใช่ไหม ก็เป็นไซน์ อาร์คไซน์ของสอง แลมด้า d ใช่ไหมครับ เพราะอาจารย์เอา ศูนย์จุดสามแปด เนี่ย คูณสองเลย แล้วก็กดอาร์คไซน์เลยปึ้งได้ สี่สิบเก้าจุดสี่หก องศานะครับตอบนะครับเซตาสอง เซตาสามครับลำดับที่สาม เซตาสามก็ เท่ากับ สามคูณ จุดสามแปด แล้วก็ shift อาร์คไซน์ ปรากฏว่าอันนี้ error นะครับนิสิตครับ error เนี่ยหมายความว่ามันไม่เกิดนะครับไอ้ที่อาจารย์วาดเนี่ยไม่ไม่ถูกอะนะไอ้ตรงนี้ไม่เกิด เพราะว่ามันได้ค่า error ไงมันเกิดสองอันเนี่ยมันจะไล่ไปอย่างเงี้ยครับ นะ โอเคนะครับ พอเราคำนวณออกมาปุ๊บเนี่ยภาพเนี่ยเป็นภาพการวาดกราฟตามแนวความเข้าใจเอ้ยเพื่อไกด์ให้เราเข้าใจโจทย์อ่า เพราะฉะนั้น ก็ make sense นะครับอันนี้เพราะว่าริ้วที่สว่างที่สามไม่เกิด พอเราคำนวณดูแล้วมัน error นะเซตาสามไม่มีนะครับ เราขอตอบเท่านี้นะครับนิสิตครับ เดี๋ยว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 ก่อนที่จะจบอาจารย์อยากเน้นอยากเน้นอยากเน้นเน้นหน่อยเน้นหน่อยนะครับ ถ้าเป็น grating เงื่อนไขของการเกิดจะเหมือนกับสลิตคู่เลยครับถ้าเป็น grating เงื่อนไขการเกิดจะเหมือนกับสลิตคู่เลยเงื่อนไขนี้เกิดบับ เอ้ยปฏิบับ เงื่อนไขนี้เกิดปฏิบับปฏิบับนะครับคือการเสริมกัน เงื่อนไขเดียวกันนี่นะครับแต่ถ้าเป็นสลิตเดี่ยว จะเป็นเงื่อนไขบับโอเคไหมครับ grating กับสลิตคู่เป็นปฏิบับ ทำแค่นี้ครับ สวัสดีครับ